ปะปายาป๊อกป๊อกอายุรู้จักเปล่าส้มตำอ่ะส้มตำรู้จักเปล่า พูดยังไงให้คอแตกตายนะคะญี่ปุ่นก็ไม่มีทางรู้จักปะปายาป๊อกป๊อกแน่ค่ะวันนี้เราจะมาเรียนคำศัพท์คำนี้กันค่ะ จะได้มาภาษาญี่ปุ่นพร้อมเสิร์ฟมาแล้วค่ะวันนี้นะคะเราก็จะอยู่กับคำศัพท์ภาษาญี่ปุ่นรอบตัวนะคะที่เป็นคำพื้นฐานง่ายๆนะคะค่อยๆจำทีละเล็กทีละน้อยนะคะแล้วเราก็จะเก่งภาษาเองค่ะก็วันนี้นะคะแต่จะแชร์แค่หนึ่งคำนะง่ายๆสั้นๆเลยนะคะเป็นคำหนึ่งที่เราชาวไทยจะต้องจำให้ได้นะคะเพราะว่ามันเป็นอาหารเลื่องชื่อลือนามของประเทศของเรานะคะเวลาแขกไปใครมานะคะชาวญี่ปุ่นมานะคะเราจะได้แนะนำเขาได้ว่าเฮ้ยยูต้องลองปะปายาป๊อกป๊อกนะอ่ะไม่ใช่นะคะสำหรับวันนี้นะคะเราจะมาเรียนรู้คำว่าส้มตำในภาษาญี่ปุ่นกันค่ะสำหรับคำว่าส้มตำในภาษาญี่ปุ่นนะคะสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องจำคือมี2ส่วนด้วยกันนะคะก็คือคำแรกเลยนะคะก็คือคำว่ามะละกอนะคะเพราะว่าส้มตำมันทำมาจากมะละกอถูกไหมมะละกอในภาษาญี่ปุ่นนะคะจะใช้คำทับศัพท์จากภาษาอังกฤษนะคะภาษาอังกฤษเราใช้คำว่า papaya papaya เราออกเสียงเป็นตัว P ใช่ไหมแต่ในภาษาญี่ปุ่นจะออกเสียงเป็นตัวปอปาค่ะจาก papaya มันก็จะแปลงร่างกลายเป็น papaya papaya ตัวเสียงยะเสียงเดิมนะคะเอาใหม่นะคะจาก papaya ภาษาญี่ปุ่นจะเพี้ยนเสียงกลายเป็น papaya papaya นะคะเราได้คำว่ามะละกอแล้วใช่ไหมคะส่วนที่2นะคะที่เราจะต้องจำเพิ่มเติมก็คือไอเมนูคำว่าส้มตำเนี่ยนะคะในภาษาญี่ปุ่นเขาใช้คำว่าอะไรนะคะจริงๆคำว่าส้มตำเราอาจจะใช้คำว่าส้มตำทับศัพท์ไปเลยก็ได้นะคะแต่นะคะโดยส่วนใหญ่แล้วญี่ปุ่นจะเข้าใจว่าส้มตำมันเป็นสลัดชนิดหนึ่งนะคะเพราะว่ามันเหมือนเอาอะไรหลายๆอย่างมาคลุกเคล้าให้เข้ากันถูกไหมคะสลัดก็คือเอาผักเอานู่นนี่นั่นมาแล้วก็ใส่ dressing หรือว่าพวกน้ำสลัดเข้าไปแล้วก็คลุกคลุกคลุกแบบนี้นะคะส้มตำลักษณะการทำมันคล้ายกับสลัดนะคะเพราะฉะนั้นชาวญี่ปุ่นจะรู้จักส้มตำในชื่อของปาปายะสลัดนะคะคือสลัดมะละกอนั่นเองนะคะเพราะฉะนั้นนะคะสิ่งที่เพื่อนๆจะต้องจำอีกหนึ่งคำก็คือคำว่าสลัดนะคะสลัดสอนไปแล้วนะคะภาษาญี่ปุ่นคำว่าสลัดจะออกเสียงว่าสลัดะสลัดะนะคะไม่ใช่สลัดธรรมดานะคะต้องมีดะให้มันด้วยนะมีเสียงอะที่ตรงท้ายตัวดอเด็กสุดท้ายด้วยนะคะเป็นสลัดะสลัดะคราวนี้เราได้2คำแล้วถูกไหมคะก็คือปาปายะกับคำว่าสลัดะนะคะเราจะไม่เรียกว่าสลัดปาปายะแต่เราจะเรียกย้อนกลับนะคะเป็นปาปายะสลัดะแบบนี้ค่ะสรุปอีกครั้งหนึ่งนะคะส้มตำในเวอร์ชันภาษาญี่ปุ่นเราจะเรียกมันว่าปาปายะสลัดะปาปายะสลัดะ
ปาปายะสะระดะ
แบบนี้ค่ะ พอส้มตำกลายเป็นสำเนียงภาษาญี่ปุ่น ดูกิ๊บเก๋ยูเรกามากเลยใช่ไหมคะ เอาใหม่นะคะ ส้มตำภาษาญี่ปุ่นออกเสียงว่าปาปายาซาราดะปาปายาซาราดะแบบนี้ค่ะ เป็นไงคะ กิ๊บเก๋ใช่ไหมคะ จบแล้วนะคะสำหรับวันนี้เราได้เรียนรู้1เมนูอาหารไทยนะคะ ที่เป็นอาหารฮอตฮิตที่สุดในประเทศไทยเลยนะคะ หวังว่าหลังจากนี้เพื่อนๆน่าจะสามารถแนะนำส้มตำให้กับชาวญี่ปุ่นได้นะคะ อย่าลืมนะคะ ภาษาคือการเรียนแบบเนาะอยากให้เพื่อนๆ ค่อยๆจำนะคะ ค่อยๆเรียนรู้ไปนะคะ ค่อยๆฝึกเล็กๆน้อยๆนะคะちょっとずつ勉強していきましょうค่อยๆเรียนรู้ทีละเล็กทีละน้อยนะคะ แล้วเราก็จะเก่งภาษาเองค่ะ เพราะภาษาคือการเรียนแบบ อย่าลืมนะคะ ถ้าใครที่ชอบเรียนภาษาจากการเรียนแบบในลักษณะที่ต่ายแชร์สอนแบบนี้นะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ต่ายด้วยค่ะ แล้วเจอกันใหม่ค่ะ บ๊ายบาย มาตาเน